ในที่สุดก็มาถึงค่ายนี้สักที
อ่า VTuber อืม
ปกติ VTuber เราคุยกันอยู่2ค่ายหลักๆ ก็คือ Hololive กับนิจิซังจิใช่ป่ะ แล้วก็มีข้ามกระโดดไปบ้างไปนั่นบ้างไปน้องซันโทริโนมุบ้าง
อ่า อ่า
คนอื่นไม่ค่อยมีนะนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีเกิดประเด็นกับค่าย
อืม
VSPO Vespo
เวสโปอืม
ค่าย Vespo เดี๋ยวขออธิบายสั้นๆค่าย Vespo เนี่ยเขาว่าเป็นค่าย
อืม
VTuber อันดับ3ของญี่ปุ่น นับจากจำนวน Subscriber ของ Talent ทั้งหมด
อืม อืม
ซึ่งเนี่ยจะ ค่อนข้างแตกต่างไปจาก Hololive กับนิจิซังจิเยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือฝั่งนั้นน่ะเน้น Hololive อ่ะไปทางไอดอล
อืม
แต่เยอะอ่ะฮะส่วนนิจิซังจิอันนี้ผมสังเกตเองนะ คือไม่รู้ดีใครเรียกว่าไอดอลแต่ผมว่านิจิซังจิเน้นไปทางวาไรตี้มากกว่า
อืม อืมอืมอืม
เล่นเกมเยอะ คนร้องเพลงก็มีแหละแต่ว่ามันผมว่าดูลักษณะของความวาไรตี้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะไปทางนิจิซังจิมากกว่า
ครับ
ไปทางคนละแนวกันเวสโปเนี่ยเขาไปทางเกม
อืม ฮ่า
เน้น e-sport
ฮ่า
ซึ่งก็ VTuber ค่ายเวสโป ภาพแรกภาพที่เป็น เขาเรียกว่าภาพ key visual แรกของตัวละครของเวสโปทุก ตัวละคร ต้องถือปืน
เออว่ะ เออว่ะนี่อะไร Girl Frontline Doll Frontline ไม่ใช่มั้ง
<laughs> ไม่ทอ คือนั่นไงเป็นนั่นแหละเป็นคอนเซปต์เขาไงคือเขา จะเน้น e-sport ไงแล้วก็นอกจาก e-sport แล้วเขาเน้นเหมือนกับเขามีชื่อเสียงเรื่อง
อ่า
first person shooting
ฮ่าฮ่าฮ่า
เรื่องเกมยิงปืนอะไรพวกนั้นน่ะพวก Apex อะไรพวกนี้
โอ้โหโหโหครับ
เขาก็จะมาแนว แนว e-sport เริ่มแรกนี่ก็เป็นการรวมตัวกันของ VTuber แล้วก็จัดการโดยบริษัท Visual Entertainment
อืม
ถ้าจำกันไม่ผิดปี 2000
อ๋อฮะฮะฮะ
999 หรือ 2000 2000 นั่นเลย 2018 เลยโทษทีตั้งแต่ 2018
อืมอืมอืม
พอต้นๆก็เริ่ม VTuber ก็เริ่มมาแล้วเริ่มมีกระแส VTuber มาแล้ว
อืม
จนเวสโปคือตอนนั้นนะแค่ลงมาเฉยๆแล้วเวสโปอ่ะที่เปลี่ยนชื่อเป็นเวสโปจริงๆกับปี 2020 คือตอนนั้นนะแค่รวมตัวกันเฉยๆแล้วพอมีชื่อเวสโปนี่จะตั้งชื่อมาคือปี
อ๋อฮะฮะ
2020
อืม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 
จัดการในบริษัทที่ชื่อ ตะกี้ที่พูดว่าอะไร <laughs> บริษัทชื่ออะไรนะ Virtual
เออ
อะไรนะสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้โทษที
เดี๋ยวนะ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  virtual
Virtual Entertainment Incorporation โทษที
entertainment อ่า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 
ฮะแล้วก็โดน take ไปโดยอยู่ค่ายโซนี่อยู่ใต้ปีกโซนี่คือ Brave Group
อืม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 
ซึ่ง Brave Group เขาไม่ดูเว็บโปอย่างเดียวนะจริงมีค่าย VTuber เยอะมากเลยแต่ถ้าเกิด
ครับ
คนที่ดูวีอ่ะถ้าเกิดคุ้นๆเลยอ่ะมีฮิเมะฮินะ
ฮะ
เนี่ยที่นั้นตอนนี้เขาก็อยู่ Brave Group
อืม
หลักๆตอนนี้ก็คืออันนี้คือคร่าวๆของ VSPO นะครับผมแต่ตรงเนี้ย
ครับ
ที่วันนี้ที่มาเล่าให้ฟังคือมันเกิดประเด็นขึ้นเว้ย
อืม
อยู่ดีๆมีประกาศอยู่หน้าเว็บของ VSPO
อ๋อ
ว่า เราได้ทำการฟ้องร้อง กลุ่มโดจินกลุ่มหนึ่ง
เอ
ที่วาดโดจิน18บวก
ออันนี้อ่ะ อันนี้ที่เป็นเทคนะ
ที่เป็นประกาศเลย คือเทคมันยาวมากเว้ยเอาว่าผมไม่เล่าเทคกันเดี๋ยวเล่าเทคเดี๋ยวโดนด่าอีก <chuckles> ปกติผมจะแปลทั้งเอกสารแต่เอกสารอันนี้ยาวเห็นยาวมากๆอ่ะสรุปใจความได้ว่าเราได้ทำการฟ้องกลุ่มโดจินกลุ่มนึง
อืม อืม
ซึ่งวาดรูป ผิด guideline ของเรา
อืม
ลักษณะการวาดคือเป็น ลักษณะเป็นหนังสืออนาจารอ่ะ
ฮะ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 
และนอกจากมีขายหนังสือแล้วในภาพชอบศิลปิน ในค่ายโดจินนั้นก็มีการวาดภาพที่ลักษณะ18บวก กระจายไปในเว็บ ต่างๆเว็บ portal ต่างๆอ่ะพวก Pixiv พวกอะไรพวกเนี้ย
อืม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 
ซึ่งเราขอเตือนว่าให้ทำการยุติการขาย ยุติ การเผยแพร่สิ่งที่ผิดกฎของ guideline ของเราซะ
อืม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 
ซึ่งถ้าคุณไม่ทำ
อ๋อ
เราจะทำการฟ้องร้องคุณเรียกค่าเสียหาย20ล้านเยน
อ๋อ
20ล้านเยนกี่บาทวะ 20 ล้านเยนนี่6 ล้าน
20 ล้านเยนประมาณห้าหกล้านได้บาท
6 ล้าน5ล้านได้ 5 ล้าน ถ้าคุณ รีบทำตามที่เราเรียกร้องหมายถึงว่างดการขาย
อืม
อะไรนะ ลบภาพทั้งหมดที่พวกคุณทำอ่ะ
อืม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 
เราจะลดให้เหลือ 2.5 ล้านเยน
อืม
ใช้วิธีนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ไออันนี้คือตอนต้นตอนกลางตอนท้ายประกาศตอนท้ายเนี่ย3บรรทัดท้ายเหมือน3บรรทัดบนก็คือว่ากรุณาอย่าทำเกิน
อ๋อ
guideline ทำการวาดภาพ18บวกอนาจารอะไรอย่างนี้เราไม่สนับสนุน
อืม
แล้วก็พวกอะไรนะการ harass ต่างๆการว่าร้ายศิลปินในค่าย
อืม
การตาม stalker อันนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆรายละเอียดของ Hololive
อืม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 
แต่จำได้ไหมมาจินจัง
อ๋อ
เราทำคอนเทนต์ คอมิเกะ
อ๋อ
สิ้นปีที่ผ่านมา
อืม
อัน <chuckles> บูธอันดับหนึ่งคือ
VTuber
<laughs>
VTuber อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเราฟังประกาศของเวสโปนะ
อืม
ไม่ให้มีเลยห้ามทำเด็ดขาดไม่อนุญาตให้ทำ
เออแม่อนุญาตให้ทำแนวติดเรทใช่ไหม
เออไม่อนุญาตให้ทำดาวติดเรท
อืม
อืม เนี่ยใครว่า อะไรนะมีสนับ
อ่ะ
ค่าย ค่ายพวกนี้สนับสนุนชอบอยู่แล้ว
คืออันนี้อันนี้อันนี้
ดูเพจนี้ไม่ได้ครับ
ระหว่าง
อืม
ให้ทำโดจินได้กับห้ามทำโดจินติดเรทคนละอย่างนะ
อ่ะ
อ่ะค่ายเนี้ยให้ทำอะไรนะ
อืม
ให้ทำเรียกว่าไงดี
มี community guideline อยู่อะไปอ่านเอาอะประมาณนั้น
เออมีให้ทำโดจินได้แต่มีจำนวนว่าต้องไม่เกิน
เหมือนเกนชินอะ
สี่ร้อย ไม่ต้องไม่เกิน400 เล่ม
โอ้มันที่เขามีโทโยป่ะ
เออ
<chuckles> โอ้300 โอ้โหใครจะทำ
คล้ายๆ 400 คล้ายๆกันไม่ต้องเกิน 400ต้องไม่เกิน 400เล่ม
อา อืมชอบจริง
ต่อปี
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งก็ค่อนข้างจะมีข้อกำหนดอยู่เหมือนกันแล้วก็
โอ้
ยอดขายรวมของคุณต้องไม่เกิน200,000เยน ซึ่ง มันสำหรับอะไรนะสำหรับคนขายโดจินดังๆคือมันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วเออ
น้อย เออ
คือ200,000เยนคือประมาณ ดิบขาย
50,000
<laughs> นั่นนะก็อะไรแบบนั้นอะไรแบบนั้นอ่ะเออซึ่ง
เออ
อะไรอ่ะ
อืม
แปลว่า ถ้า guideline ของเวสโปมาแบบนี้ก็คือได้ คนจะทำก็คือทำได้แต่แบบโดจินไม่ติดเรทแล้วก็แบบไม่ได้ดังแบบมาจริงจังเนี่ยไอ้พวกแบบ
อืม
พวกอยู่ในแถวอะพวกไม่ได้อยู่บูธ โอ้โหไอ้ไม่ได้อยู่บูธกำแพงอะว่าง่ายๆนะ
อืม
ก็จะประมาณแบบนั้น ดังนั้นก็ค่อนข้างจะมีข้อกำหนดพอสมควรเพราะนี่ผมมาไถดูหน้าจอตรง guideline เขาอยู่ว่ามันก็มีข้อคร่าวๆนะสำหรับโดจินก็เป็นแบบนี้
อืม
อืม
อืม โอ้แต่นั่นมากเลยนะยันคอสเพย์นะคอสเพย์ได้ห้ามแต่ว่าห้ามทำเชิงพาณิชย์
เออห้ามทำ
เออ
ห้ามเอาไปหากำไรอีก
อืม โหดมาก
อืม
อ่า ก่อนเอ้ยก่อนหน้านี้มันมีอย่างงี้ก็เท่ากับคล้ายๆมิโฮโยะดิอันนี้ก็เหมือนกัน
อืม
มิโฮโยะไม่แน่ใจว่าห้ามวาด18บวกด้วยป่ะแต่ว่ามีการจำกัดเหมือนกันว่าห้ามเกิน
เห็นว่าวาดได้แต่เป็นแค่มีข้อกำหนดแค่เรื่องของอะไรนะเรื่องของ
อืม
จำนวนนะจะเป็นแบบนั้นหรืออย่าง
อืม
ไอ้ guideline ที่ห้ามเลยเนี่ยก็จะแบบว่าพวก ไอ้พวกอะไรนะนั่นแหละเรื่องความไอ้เรื่องแบบความรุนแรงความ ทางเพศความอะไรประมาณอย่างนั้นเออ
เห็นรูปอยู่เขาไม่ให้วาดรูป18บวกนะแล้วก็ที่ถมถุยขนาดนั้นนะที่ผมไม่ได้ไปเอามานะที่แฟนๆ
อืม
VSPO ด่ากันมาก
อืม
นอกอันนี้ผมไม่ได้เอามาให้ดูนอกจาก
อ๋อฮะฮะฮะ
วาด18บวกว่าผิดกฎ VSPO แล้ว
อืม
เชี่ยใช้ AI Gen
อืม
ใช้ไอโดเล่มนั้นอ่ะใช้ AI Gen คุณ
อืม
เละเข้าไปใหญ่
เฮ้
ก็โดนถมถุยไปสิ <chuckles>
ก็อืม นี่คือระดับแบบโอ้โหระดับแบบว่าฟ้องร้องคนใช้ AI เลยด้วยนะ
อืม
โอ้
ไม่รู้ดิมันอันนี้มันผิดเขาไม่ได้ที่เขาฟ้องในอย่างในประกาศเนี่ยเขาไม่ได้อะไรนะไม่ได้ปรับเพราะใช้ AI ดิเขาประกาศเพราะว่าแม่งวาด18บวกโจ่งแจ้งชัดเจนเพราะเขาไม่ให้วาด
อ๋อหมายถึงว่าภาพที่โดนที่โดนเรื่องติดเรทนี่คือโดนเรื่องโดนว่าเป็นเรื่อง 18บวกแต่ว่าภาพมันเป็นภาพ AI
18โดน AI ด้วยคือคนมีคน ใช่ภาพ AI อีกต่างหากคือมึงทำผิดกฎแล้วมึงทำผิดกฎของ
<laughs>
VSPO แล้วมึงยังใช้ AI เจนภาพในการวาดโดจินด้วย
ยังไม่ได้วาดขึ้นมาสิอีกยังไม่วาดขึ้นมาอีกนะ
ไอ้เหี้ย <chuckles> เออ
อ้าย
คนก็เลยนั่นเข้าไปใหญ่เลย
อืม
มีคนถามว่ากลัวเสียภาพจำหรืออะไรนี่อันนี้ผมมีเกร็ดเสริมมาให้
อืม
คือเว็บกรุ๊ปไอ้นะตะกี้ผมเล่าไปแล้วว่า VSPO อ่ะเขา
อืม
เป็นค่าย VTuber อันดับ3เขาโจทย์กันว่าเป็นอันดับ3นะ
ครับ
แต่ถามว่าเขาอยากเป็นอันดับ1อันดับ2ไหม มันจะมีภาพผมมีภาพคนที่ดูเว็บกรุ๊ปอยู่อ่ะในนั้นอ่ะ
อ่านี่เป็นพี่ผู้ชายคนนี้อ่ะ
เขาบอกว่า เขาอยากจะ เปลี่ยนภาพจำของ VTuber ผู้หญิง ในอุตสาหกรรม VTuber
อืม
อันนี้ที่เขาให้สัมภาษณ์เลยนะคือนั่นแหละคือเนื่องจากไอ้2เบอร์ใหญ่อ่ะ มันไปทางนั้นแหละคือตะกี้ที่ผมพูดว่าโฮโลกับนิจิก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวใช่ปะแต่มันก็ไปทางใกล้ๆกันคือไปทาง
เออ
entertain ร้องเพลงเป็นไอดอลอะไรเงี้ย
อืม
คือคนนี้เขาบอกว่าอยากจะสร้างภาพลักษณ์จำให้กับVTuber สาวๆในอุตสาหกรรม
ฮอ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 
ก็คือเนี่ยก็คือไปทางนี้เลยคือ เรื่องไปทางเกม เน้นไปทางเกมแล้วก็อยากให้ดูว่าไอ้ผู้หญิงที่น่ารักน่ารักหรือภาพน่ารักภาพจำน่ารักหรือก็ไม่จำเป็นต้องไป
ครับ
ไปทำอะไรนะแบบ <chuckles>
ถูกนำไปนำเสนอไปทางลามกว่าง่ายๆ
แบบไม่ต้องไปอะไรที่นั่นแหละไม่ได้ไปทางไอดอลอ่ะ
อืม
อะไรเงี้ยไม่ได้ไปทางไอดอลอย่างเงี้ยไม่อยากให้ขายแบบอีกแบบนึงอ่ะที่ไม่ใช่เป็นแบบโดจิน18บวกเงี้ยก็เลยเขาเลยห้ามเลยว่าไม่ให้ เขาซีเรียสมากเรื่องนี้
อืม อืม
ก็อยากจะขายไปทางนั้นก็เลยตั้งกฎไว้ว่าใครทำอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไอ้ที่พอมีคนทำออกมามันเลยดูนโยบายออกมารุนแรงมาก
อืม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 
นั่นแหละอันนี้ก็คือแต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูกันคือจริงๆอ่ะคนที่รู้ก็รู้อยู่แล้วแต่คนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้นะคือเราจะเห็นในคอมเมนต์บ่อยๆถ้าเวลาเกิดกรณีแบบนี้
อ่า
Official ชอบ อนุญาตให้ทำ อยู่แล้วถ้าเกิดไม่อนุญาตให้ทำก็ประกาศจับแบบนี้ไปแล้วสิ
ประกาศแล้วเนี่ย
<chuckles> แบบตอนต้นไลฟ์ก็มีคนพูดเหมือนกัน
เออ
ว่า Official ให้ทำอาจจะให้ทำหรือเปล่า
อืม ซึ่ง
จริงๆคือเหมือนไอ้ตะกี้ที่เราตอนต้นไลฟ์เราพูดเรื่องเลยนะแบบว่าไอ้มอดใช่ป่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอันเนี้ยค่อนข้างชัดเจนว่าแบบเขาไม่ค่อยสนับสนุนเออคือคิดว่า
นั่นแหละ
fan art อย่าง fan art ถ้าไม่ใช่ fan art ติดเรทแล้วก็เป็น fan art ที่ไม่ได้ไปหากำไรเนี่ยผมว่าเขาก็คงไม่มายุ่งอะไรอยู่แล้วแต่ก็จะเห็นว่าเออแปลว่าเขาไม่ค่อยสนับสนุนในการเอามาดัดแปลง แล้วหากำไรเออ ซึ่งก็
อืม
ซึ่งก็ ก็ค่อนข้างเข้าใจได้เออคือแปลว่าเขามองมีมุมมองต่อ ตัวเนี่ยตัวศิลปินของเขาอ่ะ
อืม
ทุกคนเป็นคนจริงๆหมด ถูกป่ะ
อืมอืม
เขามองเขาแล้วเขาคือทุกคน มันก็เหมือน VTuber ทุกคนแหละมีคนจริง
อืม อยู่ข้างใน
อยู่รับบทบาทอยู่แต่ว่าเขามองตัวตนเหล่านี้ก็เป็นตัวตน ของตัวจริง นั้นๆด้วย
อืม
แค่มาแสดงสวมบทบาทตรงนี้อะไรเงี้ยเขาแล้วเขาค่อนข้างแบบ
อืม
protect ศิลปินตัวเองในขอบเขตที่เข้มงวดเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาก็คิดว่าเขา อย่างที่เมื่อกี้พี่จินบอกเขาอยากจะแบบต้องไปขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งไหมเขาคิดว่าเขาตั้งโจทย์โปรโตคอลมาก่อนว่ากูจะมีขอบเขตแบบนี้แล้วเขาก็คงผลักดันในขอบเขตแบบนี้ต่อไป
อืม อืม อืม
ไม่ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนเออ
อืม อืม
นั่นแหละ น่าจะเป็นแบบนั้น
อ๋อ
แล้วผมคิดว่ามันอันนี้นะผมคิดว่า มันก็จำแนกศิลปินที่แบบว่าอยากจะมาเข้าร่วมกับแวดวงนี้ได้แตกต่างกันเหมือนกันนะ
อืม
เพราะในขณะที่แบบแบบศิลปินเจ้าอื่นค่ายอื่นก็คือไม่มีกำหนดขอบเขตตรงนี้แล้วก็
อืม
อะไรอ่ะ อาจจะต้องแบบมีการแสดงแบบอื่นๆอะไรเงี้ยก็คือขอบเขตในการ อะไรนะ ในการขายของแต่ละเจ้าไม่เหมือนกันถูกป่ะเราก็จะเห็นเอาพูดตรงๆเราก็เห็นถูกป่ะว่าแบบค่ายอื่นวีค่ายอื่นก็คือบางทีก็แบบเอ้ยอะไรนะ
อืม อา
ต้องมาแบบมีบางคนมีทั้งไม่ชมบ้างก็บ่นบ้างว่าโอ้ยเนี่ย search Twitter hashtag ตัวเองเจอภาพลามกแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย
แต่ตัวเองก็ทำ ASMR ลามกเลย <laughs>
ไม่ก็ทำบางคนที่ enjoy กับตรงนั้นก็มีถูกป่ะ
อา
อ่ะแต่สมมติเราสมมติว่าถ้าหากว่ามีคนที่ไม่
อาๆๆ
enjoy และไม่อยากให้แบบตัวละครของตัวเองถูกนำเสนอในแบบนั้น
อืมอืม
ค่ายนี้ก็อาจจะตอบโจทย์เขามากกว่า
อืมก็จริง
ถูกป่ะคือ
ยิ่งที่ชอบเล่นเกมด้วยอย่างงี้ก็เข้าทางเลยประมาณนั้นเปล่า
คือเราก็ต้องเข้าใจไว้ว่าแบบมันไม่ใช่ทุกคนนะที่แบบอยากจะเห็นตัวที่พร้อมจะเห็นตัวละครตัวเองถูกนำไปทำลามกได้อะ
อืมๆ
ผมอาจจะไม่ติดอะไรถูกป่ะ <laughs> หมายถึงว่าแบบคุณจะเอามาจริงจังไปผู้ยี่ผู้ยำอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรถูกป่ะ
อือๆ <chuckles> อาๆๆ
แต่ว่า สำหรับคนอื่นเราก็เห็นแบบบน Facebook บน Twitter ที่แบบเอ้ยอย่า เอาตัวออลี่เราไปทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคือคนที่เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาหวงแหนตัวละครของเขามีความรู้สึกต่อตัวละครของเขาแบบหนึ่งมันก็มีเหมือนกัน แล้วคนที่เขาแล้วค่ายเนี้ยเขาคิดว่าเขาก็มีอะไรนะ
อืม อืม
ทำให้ศิลปินรู้สึกว่าตัวละครที่ออกมากับตัวตนเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็จะโปรเทค ศิลปินของเขา ในรูปแบบนี้ซึ่งมันก็ เป็นเวแบบของเขา ผมมองว่า
อืม
ตอนนี้ในเมื่ออุตสาหกรรม VTuber มันมาทรงนี้แล้วอ่ะมันก็แล้วแต่บริษัท
เออ
ที่เขาจะดีไซน์ว่าเขาอยากจะ ตีขอบเขตของตัวเองไว้แบบไหนมันก็โอเคนะมันไม่จำเป็นว่าเจ้านี้เจ้านั้นดังแล้วทุกเจ้าต้องทำเหมือนกัน
อาใช่เออก็เป็นไปฉีกอีกทางหนึ่งเลยกูมั่นใจมาทางนี้
เนาะ ก็
เออก็ขาย e-sport อย่างเดียวไปเลย
โอเคเพราะว่ามันก็เป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่มันก็ไปได้ของมันอยู่ถูกป่ะ e-sport อ่ะ ถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะแบบ
อืมตะกี้พวก
ในญี่ปุ่นเองเนี่ยผมว่า
อืม
e-sport มันก็อาจจะไม่หวือหวาเท่าฝั่งอเมริกาแต่ว่า
อืม
เขาก็พยายามอยู่เรื่อยๆนะอืมเซกาเอยเขาก็ยังมีเซกาเขาที่ตั้งแต่
โคโรเนะเออ
เปลี่ยนรุ่นมาเป็นเนี่ยรุ่นแบบรุ่นลูกชายเขาแล้วเนี่ยเขาก็เออ
อืม
เขาก็พยายามจะมุ่งมั่นสู่ทาง e-sport อยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็โอเคนะอืม